ครับบ่าวแอร์ลูกน้ำโขงครับพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องตัดหญ้าครับ ตัดหญ้าแล้วก็อีใส่ปุ๋ย ว่าฝนตกหมาครับฝนตกหมา ฝนตกหมา โดนนะอุ้ย บ่าวแอร์บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยอันมะพร้าวอยู่ ใส่ปุ๋ยมะพร้าวแล้วแล้วก็หาเรือก็อีใส่อันต้นยางต่อครับ ตัดอันหญ้าข้าหมูครับหมูมาฮาลีเพิ่นอีมาซื้อปลากดขังครับ จังใดก็ ฝากติดตามเด้อพี่น้องเอ้ยกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอเด้ ครับตัดหญ้า สวนนี่แหละครับ กล้วยก็จะได้ค้ำขึ้น ครับมะพร้าว ใส่ปุ๋ยเพิ่นนี่แหละครับ ปุ๋ยอันพ่อกับปุ๋ยขี้งัวมาใส่ให้เพิ่นแล้ว เกษียณ นั่นอีกครับ ใส่ปุ๋ยอีกเทื่อนึงครับรอบนึง เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าสิใส่ปุ๋ยล่ะครับ ใส่ปุ๋ยมัน แล้วก็ฝนก็ตกครับนี่ครึมๆอยู่ ผมใส่อันปุ๋ยคอกไปแล้วครับปุ๋ยขี้งัวไปแล้ว อันนี้ผมซื้ออันมาใส่ยาง ผมก็เลยเสียวมาหยอดจักหน่อยครับผม แล้วก็สิค้ำกล้วยนะครับฝนตกมากกล้วยหักเลยครับ ต้นอ่อน นี่ บ่าวแอก็เตรียมไม้ไว้แล้วครับ เสียวค้ำเพิ่น บ่ซั่นก็หักลงอีกครับบ่ได้หยังเลย ฝนตกแล้วมันอ่อนต้นมันอ่อนพี่น้อง กับบวกกับมันหนักพร้อม พี่ ที่บ่าวแอค้ำไว้นะครับผม หักเลย บ่าวแอค้ำกลางอันเดียวนะครับแล้วมันก็หักลงเลยนี่ วันนี้สิได้ค้ำมัน หวีหน่วยมันพี่น้อง อันนี้ก็สิค้ำ ค้ำดันไว้สิไหมครับ ถ้าที่ค้ำแต่กบบ่ได้ครับมันหนักเรื่อยแล้ว โดดเบิด เสียดายมัน โอ้ฮ้อนพี่น้องเอ้ย เป็นจังไดน้อทางกรุงเทพกรุงไทย เมืองนอกเมืองหน้า อยู่ทั้งพี่ฝนเล็งขนาดได้พี่น้องเอ้ย ทางเชียงคานทางจังหวัดเลยนี่ครับผม ไปพี่น้องเดี๋ยวบ่าวแอสิหาแนวอัน ค้ำกล้วยกัน เอามีดเอาผ้ามากัน คือบ่คือก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ผลงานสิออกมาอย่างใดพี่น้อง ค่อย ติชมได้เด้อครับเพราะว่าบ่าวแอก็บ่เคยเฮ็ด เพราะว่าเอาแก้วค้ำนี่แล้วมันหักนะครับ เลยสิเปลี่ยนแบบใหม่ มาลุ้นกันครับว่าผลงานสิออกมาแบบใดโอเคป่ะพี่น้องว่า ถ้าคือบ่พี่น้อง ค้ำมาเลยนะครับถ้าค้ำนี่ก็หักครับ ค้ำนี่ก็หัก จักเขามีเฮ็ดจังได ได้ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ เอาละผมว่า ได้อยู่ได้กินอยู่ดอกครับ ต้นนี้สูงกว่าหมู่พี่น้อง เพราะว่ามันเป็นหมากอ่อนอยู่ครับ มันบ่ทันหนัก เพิ่นเลยอยู่สูงอยู่ เดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยเด้อพี่น้องบัดนี้ ปุ๋ยนี่บึดเดียว หวานหวานเอาเลยเด้ครับบ่าวแอ เพราะว่าไอ้ รอบแรงนี่ก็ฝนก็ตกอีกแล้วครับเพราะว่าช่วงนี้ฝน ตกดุครับตกดี ตกมานี่เป็นอาทิตย์แล้วครับ แต่ตกบักแห้งๆ โอเคแล้วครับ มึงเมียต่อพี่น้อง เพิ่นมาเอากล้วยไปกิน ผึ่งก็มีครับผึ่งก็มี สามเครือเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่เครือหนึ่ง นี่เครือที่สองครับ นั่นเครือแรก เครือที่สอง สาม ผู้ใดมาถือจังหวะ <laughs> มายามได้อพี่น้องเอ้ย ถือจังหวะกล้วย แกก็พอดีได้ฝากกันละครับ ปูปลา หนาน้ำทำมันก็จะได้ฝากกันครับผม หิวเข่าวเราได้บัดนี่พี่น้องเอ้ย ได้ใส่ปุ๋ยให้แล้วกัน เก็บแล้วพี่น้อง พอดีมาบ้านบ่าวนายครับ
ครับครับ
โอ้ยอันหมูหน้าแค้มกับหมาครับเสียหน้าแค้มกับหมาอันนี้บ่าวนายครับ
สวัสดีครับเป็นสร้างเลยครับบ่เป็นเบาหน่ายเลยครับสร้างไหนครับ
เออ เออ เออสร้างไหนครับตอนนี้บ่ได้ห้าปลาครับเมื่อเช้าเห็นม่านปลาดุก ช่องโล อันนี้บ่าวแอก็มารอหมูครับมาจากคาลีเดินฮอดทัดแห่แล้วเดินทางมาฮอดทัดแห่แล้ว
ไปเฮ็ด
อันเพิ่นรอเพิ่นมาเอาปลาครับพี่น้อง
กระโบเนาะ
สวัสดี โอ้ได้ครับมาแล้วครับลูกค้าโอ้เพื่อน
เมาแล้ววันเนี้ย้
โอ เมาใจเองได้เนาะเฮาห้าตัวจนพอแห้ง
น้ำต่ำน้ำต่ำกว่าหมู่
ตระกูลนี้โลให้ว่า
เลยขายห่าง
พี่ลากุลน่ะ
นาย วันหน้าเรา เอี่ยวเครื่องอัน สำรอร้อยห้าสิบมาเฮ็ดให้เด้ซื้อสำรอเข้ามานะสามพัน
ซื้อมาเนี่ย
ซื้อมาไว้ซื้อนะ
เอ
ดีก็รอน้ำดิ
อ ขนาดแบบว่านะ
เอาค่าให้เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยสิบห้าบาทนะ
เอา
บ่เอาบ่เอาพอไหนก็บ่เอาให้เจ้าไปกินก่อนแค่นี้อันนั้นอยู่บ่ได้ให้มากินนมเราอ๋อ
เออ เอา เออ ครับขอบคุณหลายๆครับอืมอันนี้ก็หมู่พวกกันครับยักเชียงคานบุญแล้วเพิ่นไปได้เมียอยู่ทาลี
อืม
ได้เจอยู่ทาลี
ตัวนี้ดีป่ะ
ว้าวซ่องโลเปส ซ่องโลเปส
ไปไปก่อน
โอเคโอเค
ไป
เอาโชคดีโชคดี
โชคดีโชคดี
ครับผมครับบ่าวแอร์ได้มาแล้วครับหมูพวกเพิ่นมาให้จากคาลีครับขอบคุณหลายๆเด้อครับเลยเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย สำหรับป่ากดขังครับเจ็ดร้อยครับเพราะว่ายืมอันเพิ่นมาบ่แม่นแบ่งพันนี้ได้เบิดเด้ครับเพราะว่ายืมเพิ่นมาถอนสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนบ่าวแอร์สวัสดีครับ